อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
ที่อยู่ย้อนหลังใน empchannel นะฮะและดูสดที่ mylife dot in dot th นะครับ วันนี้มาเล่นเกม Final Fantasy สิบสี่ นะฮะ ก็กำลัง live stream สดๆกันอยู่ที่ My Life นะครับ แล้วก็กำลังจะลง Titan Hard นั่นเองนะครับผมแหมครั้งที่แล้วนะฮะ Normal ผมยอมรับตรงๆนะฮะว่ามาถึงยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยฮะ ตกลงไปตายแล้วให้เพื่อนในปาร์ตี้นะครับ พาจบนะครับ ครั้งนี้นะฮะเรามาดูกันว่าจะได้ทำอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นอันสุดท้ายแล้วมั้งก่อนที่จะได้เอ่อ quest
ฟินิช
Phoenix ใช่ไหมคือไออาวุธอาวุธไอราศีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็นี่อยู่กับไผ่อยู่กับชาวคณะนะครับไซโกะอะไรพวกนี้นะฮะมากันเต็มนะฮะมาดูกันนะฮะว่าเขาจะ carry ผมไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ
Carry ไปถึงฝั่งฝัน
สามพันหนึ่งสวดมนต์นะครับ
เอ อเลือดน้อยสุดในทีมฮะมาเต็มฮะเพิ่งเปิดปลดล็อกดันเมื่อกี้ฮะเกียร์แค่เลเวลหกสิบครับเอาแล้วฮะ
ไอ้เหี้ยใส่เลยอะ
ใส่
เฮ้ยต้องระวังอะไรบ้าง
<laughs> หลบระเบิดอย่างเดียวครับ
ตายอย่าตาย
อย่าตายอย่างเดียวใช่ไหมเอ
แลนสไลด์
หลบไปท่าเนี้ยหลบ้ไปท่า
ย กูโดนได้ไงวะ เดินออกแล้วยังยังแหละ
น่ารักมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักครับมารวมใกล้ๆผมหน่อยผมจะได้ฮิวง่ายๆฮะ
โอเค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 
นั่นแหละท่านผู้ชม
แป๊บนึงนะครับผมขอเช็คอะไรนิดนึงโอ้ บี เอ็ม จี หายก็ว่าเพลงหายไปไหน
แลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์
ชึบ ไม่โดนดูหรอกแหม
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่กระเด็นตกตายนี่ผมชุบไม่ได้นะ
จ้าเหมือนครั้งแรกแล้วจ้ะ
มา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 ชิดริมชิดริม
ชิดริมชิดริมชิดริม อืมเจ็บดิ
กลับประจำตำแหน่งฮะ
ประจำตำแหน่งกูอยู่ตรงไหนล่ะไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนไปแล้ว
เวทออฟแล้ว กลับมาครับประจำตำแหน่งฮะ
พยายามอยู่ข้างหลังไททันไว้ครับเพราะมันจะมี skill นึง
อ๋อโอเคครับ ได้ได้ได้เอ้ย ยังไม่ได้ใช้ skill เลยเว้ย เอาเอา นะเดี๋ยว กระทืบกระทืบ กระทืบที่หน้าพี่สิ
รวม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 
เฮ้ยชับ มาแล้วมาแล้วอุ้ยเจ็บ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  เอาเว้ย
ตำแหน่งเดิมครับ
เออ
แลนสไลด์
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อ้าวกำกูกด rotation ผิด เดี๋ยวให้กูได้ยิงกับเขาบ้างเหอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ระเบิด เราจะจัด ให้ลูกนั้นระเบิดแล้ววิ่งไปหามันเลยนะ
ลูกไหนอ่ะ
ไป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 ออกข้างออกข้าง
เออ
เย็ดเที่ย
ใครโดน
เกิดอะไรขึ้น
ใครโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ผมนะผมไม่โดนนะบอกว่า
ไซโก้เข้ามาไซโก้
เฮ้ยนี่ต้องอยู่รวมกันปะเนี่ยหรือว่าต้องกระจายตัว ไม่รู้ว่าผมทำตามชาวบ้านเขาอะ ถ้าอยู่รวมกันผมก็อยู่ด้วย กูจะตายแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
Titan Hard นะครับตีต้องรีบตีพังนะครับวันนี้ รีบตีแตกเลยครับ
เฮ้ยเจ็บ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โหนี่แม่งเลือดยังไม่ลดเลยเนี่ย
มายืนใกล้ๆพวกผมนะพี่มายืนใกล้ๆนะครับ
ได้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 ไม่ไม่กูโดนแล้วเนี่ย เอื้อโดนจับ โดนจับหมัก เอื้ออ้าวไผ่หายโอ้ยนึกว่าตกไปแล้ว
ไม่ใช่ พิกซี่ผม
อ๋อตกใจ
เวทออฟแลนด์
วิ
ปั๊ม
โดนได้ไงวะกูหลุดมาแล้วเนี่ย
ล่อไปนัดหนึ่งสนุกครับ
กูไม่ได้ยิงท่าเลยเนี่ย
พี่หายดึงดึงกันดึงกันดึงกัน
Titan Hard Titan Hard หัวใจไททัน
จะตาย
เรียบร้อย
จิบหายเป็นเฟสพอดีตีแล้ว
รีบตีรีบ
กำลังตีให้อยู่ เฮ้ยยังไงยังไง
มาแล้วครับของจริงมาแล้ว
บายบี
โอ้เจ็บเจ็บ
ของจริงมาแล้ว ประจำตำแหน่งครับของจริงมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
สองสามสี่
อืม
แทงเกอร์เสร็จก็ต้อง
เวทออฟแลนด์
skill เพิ่ม
ปั๊ม
อืมไม่โดนเว้ย กู stream อยู่นี่หว่า
โดนกูเนี่ยนะครับ
ไปโกรับไป
ต้องยังไงเนี่ยตรงนี้ยังไงเนี่ย เดินตามไซโกะแล้วกัน
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
ขึ้นครับวิ่งขึ้นนะ
เอื้อเชี่ยเอ้ยไม่ได้วิ่งเลย
บ้า
ผมดึงครับผมดึงครับผมดึงเนี่ย ขึ้น
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย มาแล้ว
เวทออฟแลนด์
เอ้ยโอ้ยเช็ดกูมาถูกเวลาไหมเนี่ย เอ้า
รับหนึ่ง
โอ้ยตื่นพอดีโชคดีไปฮะ ยังไงตรงนี้ยังไง
หนูโดนโดนโดน healer โดน healer โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แลนสไลด์ลบ
อืมเยี่ยหลบ
ซัดซัดซัด
แม่งเอ้ยไม่ได้ทำหาอะไรเลย โอ้ยจุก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  กูจะตายเอา
มากลางวง
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วกูกดวิสาทำไมเนี่ย
ขวาขวา
ซ้ายก่อนไหมอ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เออซ้ายซ้ายซ้าย เวทออฟแลนด์
อ่ะเอ้ย
แลนสไลด์ปั๊ม
โอ้ยเหี้ยโดนไปเต็มเต็ม
ซ้าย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 
เอาไว้ อะไรวะเสียงอะไรวะอะไรตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
ฟอลโล่กาวฟอลโล่กาวครับ skill ของแทงครับ เขาล็อกเวลาไว้
อ๋อ มึงอย่ามาตื้อดึงตื้อดึง
บอมขออาร์มี่ ทีพีหมดแล้ว
ลบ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 
เอาเว้ย เอาไอ้เหี้ยกดผิด
ยก อู้
ยังไงยังไงเกิดอะไรขึ้นโอ้ยสอง
ไหน
สามจริงๆมันต้องมีท่าให้กดได้ดิวะ
สาม
เอ้าตายเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชุบเดี๋ยวค่อยชุบเอาขึ้นมาก่อน โอ้โหเหี้ย
ข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้สไลด์ ไปแล้วใครหลุดไปแล้ววะ
อืม
เอ๊ะ ตายได้ไงวะ
เอาเว้ย ระวังระวัง
แทงไอ้ไททันมันหันกลับมา
จังหวะแทงเกอร์ตาย
ชุบได้ไหม
แต่เมื่อกี้จังหวะไม่น่าตายนะเปิดเกาะ เดี๋ยวฮิวฮิวฮิวไม่ทัน
ดึงได้ไหม เอาดึงไซโก้ขึ้นไปก่อน เฮ้ยได้สไลด์เว้ยอืม
อย่าเพิ่งรีบตี
เดี๋ยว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 ไม่เป็นไรครับนอนนอนดูได้อะ ไม่มีปัญหา เฮ้ยใครหลุดยังยังยัง เฮ้ยไม่ชุบหน่อยเหรอ
ไม่มีชุบแล้วครับ รอสวิปแคสขึ้นนะ
ได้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 
ดึง
ถึงละถึงละ ไอ้เย็ดเคกูมาตอนบอมพอดีกูจะกูจะกะจังหวะบอมถูกไหมเนี่ย
ไอ้
อ้าว อ้าว คืออะไร
สามเปอร์เซ็นต์เอาให้ตายแล้ว
อาคาริคืออะไรเมื่อกี้
อิทไม่
It's amazing สามเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาให้ตายเว้ย
ใจเย็นสิวะ
ตายตายอยู่แล้วเว้ย
ดี พี เอส จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ยเออ
ไม่ต้องสนใจตีตีไฟท่านตีไททันเลย
<laughs> ตายเออ <laughs>
ผ่านแล้ว
อะไรตกครับ คาถาเมด
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
โลกมัน
อ๋อโล่เฮดโล่พาลาดินวะ
โล่ อะ โอโล่ไปเลยครับผม โอเคฮะประสบการณ์ไททันครับใช้ได้อยู่นะครับ เอาละรอบหน้านะฮะถ้าเกิดเจออะไรมันๆแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นโหมด Extreme นะเดี๋ยวจะอัดมาให้เพื่อนๆดูย้อนหลังใหม่แล้วกันนะครับ
ขอ ขอเชิญโดดลงเหวครับ
<laughs> อาจจะให้เพื่อนๆดูย้อนหลังใหม่แล้วกันนะรอบนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคนที่ดูย้อนหลังนะสำหรับคนที่ดูสดเดี๋ยวเราไปส่ง
โดดลงเหวปิดท้าย
quest กันแล้วก็จบในคลิปนี้ครับ ไปก่อนละบ๊ายบาย